สวัสดีทักทายทุกท่านทุกคนเช้านี้ทักทายด้วยเพลงมักบ่าวชาวเรียว กับสาวมืดบ้านทงจับหยันหยอมาใส่กันเลยค่ะน้องจาก เนื่องจากเวลาบ่หลายเนาะค่ะเนาะอ่า เว้าไปหลายมันหลายค่ะยายคือพี่อายเข้าห้องหน้าสาวไฟไหม้เราเห็นตาหำตอนแตนเล่าฟ้าวแล่นมาดับไฟเนาะค่ะเนาะค่ะ ฟังเลยค่ะมักบ่าวซาวเลี้ยว
ผู้บ่าวชาวเรียวทำนองสีเขียวกว่าเดิม อ้ายมาติดตามเพิ่ม ผู้ติดตามรายใหม่ ส่องดูโปรไฟล์ไอ้ครีเอเตอร์ทันสมัย ติดกระแสบนโลกออนไลน์โดนอกโดนใจ สาวมืดบ้านทง น้องครีเอเตอร์มือใหม่ ยังไม่เข้าใจ งวยงวยงงงงโพสต์คลิปใดก็ไปแต่นาแต่ทง เข้าป่าเข้าดง เก็บเห็ดงมหอย อยากให้อายมาช่วยน้องหน่อย ผู้ติดตามยังน้อยหลักร้อยบ่ถึงพัน สาวมืดบ้านทงคงจะสมดังฝัน ถ้าอายมาช่วยดัน ดัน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  ดันซอยน้องแน่ สาวมืดบ้านทงหลงมักอายคักแน่ ถ้าอายโพสต์คลิป คลิปแย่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 ไข่มดแดง
ขอบคุณค่ะ อันนี้ยังบ่อั่นยังบ่ได้แบบว่าเรียบร้อยเนาะค่ะ ยังบ่ได้เกาอาจจะคร่าวๆไว้ก่อนส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ